เพิ่นสิได้ตัวใดมาฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องจะเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ก็ให้มีผู้ใหญ่คอยชี้แนะนะคะ ในคลิปนี้ก็เหมาะ 18 ปีขึ้นไปค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะมาฟังเพิ่นเว้าไปพร้อมกันเลยค่ะ โอ้ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อชัยเป็นจั่งใดไปเอาเลขฮอดอยุธยา
เออ เออ เออไปเอามาแล้วล่ะเพิ่นก็พอดีมาส่องไว้หิ้งพระเมื่อคืนมาเข้าฝันว่าตื่นมาว่าหั่นบางยายว่าปล่อยได้อยู่นะ
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายมันว่าได้แล้วก็คือได้เลยล่ะว่าซั่น
อืม ไปเอาเลขหยังคะ
ได้
เตางับบ่ครับพ่อ
นี่
เตางับเพิ่นเปลี่ยนพอดีเตางับบ่ได้เฮ็ดมาเฮ็ดเป็นเหรียญพระราชินีนี่นะ
เอ้าเตางับไม่ได้ทำเนาะ
โอ้เปลี่ยน
อืม
แล้ว คือมันเอายากเนาะค่ะเนาะ
มันก็บ่ยากมันอยู่มามันอยู่ไกลเอามายากนะมันก็บ่แม่นว่ายากดอกมันจั่งใดดอกก็เลยได้เฮ็ดเป็นเหรียญเหรียญก็ดีคือกันเหรียญก็เป็นเหรียญแบบเหรียญแท้แน่นอนเลยนะมันบ่แม่นเหรียญปลอม
ค่ะ
โอ้โหยังไม่เคยผ่านพิธีนะพ่อเนาะ
ค่ะ
บ่เคยผ่านพิธีกำลังเฮ็ดเป็นครั้งแรกนะเพราะว่าเหรียญนี่เพิ่นเอามาจากไอ้พระอาจารย์อีกองค์หนึ่ง
โอ้ โอ้
พี่น้องเพิ่น
เอา
เอา
เออคือบ่เห็นรูป
โอ้อันบ่หันโทรศัพท์เงินมันเบิดแม่
เออ
เออ
ครับขอคุยกับพ่อชัยนะครับแม่ <laughs> พ่อชัยเป็นยังไงครับ
เป็นจั่งใดพ่อชัย
เออกำลังคุยอยู่
ครับผม
จ้า <laughs> สายหลุดไป
สายหลุดครับ
เออว่าเพิ่นยังเดี๋ยวก็ดึงไว้ไม่ได้ดึงไว้คืนได้อยู่ดอก
ค่ะ อันเป็นจั่งใดก่อนเอาเลขเหรียญแล้วอันได้ตัวใดค่ะพ่อ
ฝันแบบไหนพ่อ
สามตัวนี่มาเฮ็ดสอดส่องหิ้งพระหรือว่าทาไอ้น้ำข้างบ้านน่ะมัน735แล้วก็83
735
735 83
กับ83
โอ้
โอ
แม่น 735 83
้ ตรงกับหน้าขี้หน่อยซองต้นไม้เลยตัวนี้83 7 735
735 83
กับ83แต่ว่ากลับมาแล้วนี่ฝันดี
แม่น ฝันดีก็ฝันว่าได้กินปลาได้อิหยังทุกอย่างฝันดีตั้งแต่กลับมาจากอยุธยาพุ่นล่ะ
อืม ค่ะ ฝันดีตั้งแต่มาจาก
ก็เป็นจั่งใดก็ปล่อยให้เพิ่นไป
ค่ะ แต่ว่าไปส่องแล้วบ่ค่ะ ไปย่ำไปส่องจักรอบไป
ก็ซ่องมึงหิ้งพระได้ตัวนี้ก็มั่นใจโลดนะแต่ว่ามื้อแลงก็สิไปซ่องมึงอีกจังได๋ก็ว่าบ่น่าจะพลาดบ่น่าจะเพี้ยนเพราะว่าตามเฮ็ดในหิ้งพระนี่ถ้ามันเพี้ยนค่อยสิไปซ่องค่าน้ำ
อืม
นี่บ่พลาดบ่เพี้ยนนะคือว่าอยู่เลยล่ะ มันพลาดออกมาแล้วคือ ไปเฮ็ดที่แรกอะมันได้673เอ้ย 673แต่ว่ามาเฮ็ดตัวนี้มันได้735แต่ว่า83ยังยืนอยู่ตัวเดิม
673
คือเน้นคือ83 นี่ตัวเดิม
แต่ แม่นแต่ว่าไอ้35มันก็ไอ้35ก็ยังอยู่นะเพราะว่ามันได้735เมื่อก่อนนั่นไปเบิ่งกับเพิ่นนั่นมันได้
735
อืม
673แต่มันเปลี่ยนจาก6เป็น5เนาะ
ครับ
ตอนที่เฮ็ดทำพิธีมันได้673
โอ้ตอนทำพิธีได้ 673
แต่ เนี่ยมันเปลี่ยนจาก6ปานนี้มาเป็น735
735ครับ
735แล้วก็
83มันคงเดิมอยู่
อืม
อื ม
ค่ะ แต่ว่าเสี่ยงแล้วเมื่อคืนส่องอยู่หิ้งพระแล้วก็มาอยู่
หิ้งพระ
มาตัวเก่า
คือพระอาจารย์นี่เพิ่นก็ว่าคันเฮ็ดอยู่นี่แล้วเปิดอยู่นี่แล้วบ่มาคืนมาขึ้นนี่หมดเลยนะ
อืม
แต่ว่ามื้อแลงก็สิไปเล่นอยู่ดอกท่าที่ว่าอันเพิ่นไปถ่ายนั่นล่ะก็สิไปเบิ่งอยู่คิดว่าบ่มีปัญหาเลยล่ะ
อืม อืม
ส่องหิ้งพระแล้วก็บ่เป็นมีปัญหานะเพราะว่าโอเคเพราะไปเอานี่ไปเอาข้างไอ้เขื่อนหยังน้องเขื่อนน้ำป่าสักด้วยนะ
อืม
เอาเป็นศาลอิหยังหนอเพิ่นเด้อเนาะศาลนี่ใหญ่แฮงได้สูงแฮงสูงจากประมาณ6-5 เมตรไปเฮ็ดศาลใหญ่อยู่ข้างเขื่อนอิหยังน้ำป่าสักนี่ล่ะ
อ
โอ้คืรับ
ม
ไปเฮ็ดอยู่ที่บ้านนายก
ค่ะบัดนี้พ่อมาเมื่อคืนนี้มาฮอดจักโมงจักยามค่ะจักทุ่ม
จักเพิ่นชื่อไหนดอก ก็คืนนี้มาฮอดกับ ประมาณจักประมาณหฮะประมาณ3 ทุ่มกว่านี่ละ
3 ทุ่มกว่า
นั่งรถมาจากศรีสะเกษเนาะมอเตอร์ไซค์คันเก่าคันเดิมมาละ
อืม
โอ้โห
โอ้โฮ มอเตอร์ไซค์คันเดิม
ขับมอไซค์มา
คืออั่นขี่มอเตอร์ไซค์นี่
อัดสอง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปลงศรีสะเกษบ่
อัดสอง ศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยพุ่นละไปจอดที่พุ่นละมาสองคนกับน้องเพราะว่าน้องก็เป็นคนไปโปรยดอกไม้ต้องมาซองนำกันมาเห็นนำกันแล้วก็มีน้องสาวอีกผู้หนึ่งเป็นคนไปถือเหรียญพระราชินีแต่เพิ่นบ่ได้มาเพราะว่าการตรวจซองนี่มันเป็นผู้ชายนำกันเนาะ
ครับผม อืมคืนนี้พ่อจะไปส่องอีกบอกพ่อ
นี่ล่ะก็มานำกันสอง
คืนนี้พ่อจะไปยำปะ
ไปบ้าน พระร่วมได้ละ ไปหม่องเราเคยไปเวลาไปเบิ่งก็ซื้อดอกขัดไปขัดเพิ่นซูนก็คือซองกันเพิ่นบ่ซูนก็โอเคนะแต่คิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ
อื
อืม
ม
จังไดก็ต้องไปเบิ่งนั่นละ
ครับผม
ต้องไปส่องอีกรอบหนึ่งคืนนี้
อืม แม่นแม่น
ค่ะ
จังไดก็ บ่น่าจะเป็นต้นเสาคือพันธงนะว่าโอเคปล่อยเลยนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
พันธงนี่คือว่าโอเคแล้วล่ะ
ค่ะคันเปลี่ยนแปลงจั่งใดก็โทรบอกแหน่เด้อค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณพ่อชัยหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
สิไปคืนนี้เลยบ่
แม่นแม่นกินข้าวแลงแล้วก็คือสิได้ไปทางเลย
ไปส่อง โอ้
โอ
ไกลบ่ค่ะจากบ้านไป
้
ประมาณ35 กิโลครับออกจากนี่ไปหม่องที่สิไปซ่องนี่ละประมาณ35 กิโลเนาะ
ที่เราไปกันนั่นบอกพ่อ
แม่นแม่น
โอ้ไกลเหมือนกันนะครับ
โอ้ประมาณ35 กิโลแหละ
โอ้เอาเรื่องอยู่นะครับขี่มอไซค์ไปครับ
35 กิโล โอ้
แม่น
อืมรอบหน้ามาอุดรนะพ่อเด้อ ผมเตรียมเงินห้างไว้
บ่เป็นหยังโอเคโอเค
ค่ะ
ขอให้มันผ่านไปงวดนี้ได้ดีก่อนเนาะนะคุยกันได้เนาะ
ครับผมครับ
จ้าจ้าให้เข้าเด้อพ่องวดนี้เด้องวดหน้ามาเอาเงินห้างอยู่อุดรนะคะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหมอผีเขมรหรือว่าพ่อชัยนะครับได้มาแบบด่วนๆนะครับ FC จอดรถอยู่ข้างทางนะครับหลังจากไปหาปู่เก่งมาผมยังไม่ถึงบ้านเลยนะครับ FC ครับ ไปทำรอบแรกก็คือพ่อชัยเห็นนะคือ7673นะครับ ส่วนเมื่อคืนพ่อชัยส่องที่ หิ้งพระที่กลับมาจากอยุธยานะครับผมเห็นเป็น735นะครับผมแล้วก็83นะครับแต่ที่เน้นๆก็คือ83นะครับ FC แล้วก็35นะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับขอโทษขออภัยนะที่ได้ต้องเขียนแบบเร่งด่วนนะครับผมเพราะว่าข่าวด่วนจริงๆจากพ่อชัยหมอผีเขมรนะครับ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับถ้าชอบกับหมอผีเขมรก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ FC ครับ นะครับ735 83นะครับที่เน้นๆนะครับส่วน673คือทำรอบแรกนะครับ FC ครับพิจารณาดูนะครับตัดเล่นดูเนาะถ้าชอบก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณพ่อชัยและก็ FC ทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ